หัดใช้รัดตัวต้องมีหัวคู่กับหาง บางสายมีรูกลาง รัดหัวหางเข้าด้วยกัน เฉกเช่นมนุษย์นี้จะต้องมีสายสัมพันธ์ มิตรภาพต้องยึดมั่น
ยิ่งคิดยิ่งกลุ้มหนุ่มรอพอชอ
แตกแยกกัน อันตราย ครับพี่น้องครับเพิ่นว่าอ่า
ทุกทนสมซอ
ฮักกันนี่ถึงสิอยู่ฟากฟ้ากำไฟเขาเขียว
มอซออยู่แคม
กะคือจังอยู่หอแห่งห้องเดียวกัน
ป์กลางป่า
สร้างกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อ คือขอบไม้มาป้อง
แดดร้อนลำบากตากฝน
ขอบฟ้ามาบังสั่นแล้วพี่น้องครับ ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้อง
ทนเหนื่อยเมื่อยล้า
อ่าศูนย์
เร่งพัฒนาสร้างทางสัญจร
รพช สกลนครทุกคนทุกท่านนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกผู้ทุกคนครับ อ่าอย่าลืมกันแล้วกันเด้อนะครับ วันที่สิบเอ็ด
หาดรักเคียงข้างอ้างว้างเหลือดี
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ
เหมือนเป็นบุญที
อ่าไทยเฮ้าเจ้าไข่นะครับ เพื่อ่นพ้องน้องพี่
โชคดีได้พบควันอ่อน
อ่ารพชศูนย์สกลนคร นะครับ อ่ามีการนัดหมายพบปะกันที่บ้านสะเดา
เส้นทางบังเอิญผ่านไป
นะครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรขอเชิญชวน
ใกล้
อ่าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับศูนย์รพชสกลนครทุกคนทุกท่านกันแล้วกันนะครับ
บ้านงาม คนสวยสาครบ้านอยู่หลัง
อ่าไปพบปะสังสรรค์หรือว่าไปแลกเปลี่ยนไปรำลึกความหลังอ่าที่เคย่
ที
อ่าเป็นเจ้าเป็นนายเป็นผู้บังคับบัญชาเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ยังจำมั น รักกันหวานล้ำอย่าลืมรถดำคันที่พาเที่
นะครับ อ่าอย่าลืมกันแล้วกันนะครับเด้อ วันที่สิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ยว
ที่จะถึงนี้ นะครับที่บ้านสะเดา
ทางรอพอช
อำเภอเมืองจังหวัด ยโสธร
อาจงอคดเคี้ยวแต่ใจไม่เลี้ยวเหมือนทางหักเหพรุ่งนี้ทางเสร็จเสร็จแล้วสิแพรต้องจากวังแวย้ายไปสายวังตะเคย้ายทับไปอยู่ที่แคมป์หนองบัวระเวพี่คงว่าเวคิดถึงแต่เธอ
พบพ้อกันครับครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้ทางเสร็จเสร็จแล้วสีแพร ต้องจากวังแว ย้ายไปสายวังตะเค ย้ายทับไปอยู่ที่แคมป์ หนองบัวระเว พี่คงว่าเวคิดถึง แต่เธอ